ที่ได้โอกาสมาอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ซึ่งอยู่ในช่วงความหนักหนาสาหัสของเศรษฐกิจภายในประเทศมาหลายปี นอกจากนี้ยังต้องมากระทบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจทรุดหนักไปทุกหย่อมย่า เรื่องการกระตุ้นของรัฐบาลที่ปลุกคนไทยให้เที่ยวไทย ซึ่งกับผมเห็นด้วยกับนโยบายนี้ของรัฐบาล เพราะการส่งเสริมการท่องเที่ยวบนผืนแผ่นดินไทย ถือเป็นกำไรของประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณแผ่นดินที่ตั้งไว้ในทุกกระทรวงทบวงกรม ยังไม่เพียงพอกับภาระที่จะทำให้ประเทศชาติหลุดพ้นจากความทุกข์ยากของประชาชน ในฐานะที่กระผมเป็นคนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์จูงใจให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดที่แต่ละจังหวัดมีความประสงค์กันอยู่แล้ว ในการกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดตนเอง การกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทย เป็นช่องทางหนึ่งที่ถือเป็นการแก้ปัญหาให้กับประชาชน เพราะจะเป็นการช่วยให้ประชาชนมีโอกาสหารายได้จากนักท่องเที่ยว แก้ปัญหาปากท้องทางหนึ่งจากหลากหลายอาชีพทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจหลายภาคส่วน จึงขอให้ทางรัฐบาลเน้นงบประมาณให้กับภาคการท่องเที่ยว ซึ่งในปีงบประมาณ 2564 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับงบประมาณ 6,268.9 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2563 เพียง 380 ล้านบาท ซึ่งยังไม่น่าจะเพียงพอที่จะกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวที่สาหัสสากรรจ์ได้อยู่ณตอนนี้ กระผมและพรรคประชาธิปัตย์จึงใคร่ขอให้ทางรัฐบาลทบทวนงบประมาณปรับเพิ่มตามความจำเป็นของหน่วยงานที่มีภารกิจที่ก่อประโยชน์ต่อประชาชนมากขึ้น ตามที่กระผมได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยถือเป็นกำไรของประเทศ